เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบหกนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจ่าจากสำนักข่าว INN ค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะดูแลพื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะด้านความมั่นคงพร้อมกับดูแลผู้อพยพอพยพนะคะตามหลักมนุษยธรรมค่ะ นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงสถานการณ์ในประเทศเมียนมาค่ะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ให้ความสำคัญพร้อมสั่งการและมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการดูแลพื้นที่ชายแดนและประสานกับกระทรวงการต่างประเทศอย่างใกล้ชิดเพื่อประเมินสถานการณ์และดูแลผู้หนีภัยที่เข้ามาในประเทศไทยซึ่งการดูแลจะเป็นไปตามหลักมนุษยธรรมและหลักสากลค่ะโดยนายกรัฐมนตรียังได้สั่งการให้ดูแลตามหลักสาธารณสุขในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยด้านนายธานีแสงรัตน์อธิบดีกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศนะคะระบุว่ากระทรวงการต่างประเทศได้รับรายงานจากสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงย่างกุ้งว่าสถานการณ์ในกรุงย่างกุ้งยังไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากนักมีการประท้วงการปะทะเป็นจุดๆแต่ยังสามารถจัดหาอาหารและสิ่งของเครื่องใช้ได้สะดวกไม่ขาดแคลนซึ่งกระทรวงการต่างประเทศและสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงย่างกุ้งได้มีการจัดทำแผนช่วยเหลือและอพยพคนไทยไว้อยู่แล้วและมีการประเมินสถานการณ์ทุกวันค่ะทั้งนี้ในปัจจุบันมีคนไทยอยู่ในย่างกุ้ง สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คนในต่างจังหวัดและรัฐต่างๆ สองร้อยเจ็ดสิบสอง คน รวมมีคนไทยอยู่ในเมียนมา เจ็ดร้อยสิบเก้า คนค่ะซึ่งจากการประเมินสถานการณ์ในเมียนมายังไม่ถึงขั้นที่จะต้องเตือนให้อพยพกลับไทยแต่หากมีการยกระดับสถานการณ์ขึ้นอีกไทยก็เตรียมการไว้ทุกขั้นตอนนอกจากนี้ในส่วนผู้หนีภัยความไม่สงบนั้นย้ำว่าไทยมีประสบการณ์รับมือผู้อพยพมายาวนานให้ความช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมและหลักสากลมาโดยตลอดค่ะอย่างไรก็ตามในวันที่ สามสิบ มีนาคมไทยได้ให้ความช่วยเหลือชาวเมียนมาเชื้อสายกะเหรี่ยงจำนวน เจ็ด คนขณะนี้ยังมีการรักษาตัวในโรงพยาบาลค่ะสำหรับผู้หนีภัยที่อยู่ในประเทศไทยนับถึงวันที่ หนึ่ง เมษายนนะคะคงเหลืออยู่ สองร้อยสิบหก คนและผู้หนีภัยกลุ่มใหม่เข้ามาอีก เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด คนรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คนค่ะและมีการทยอยเดินทางกลับอย่างต่อเนื่อง ต่อกันที่วิษณุนะคะห่วงพลังประชารัฐยื่นแก้รัฐธรรมนูญเรื่องวิธีการเลือกตั้งแต่เชื่อถ้าสามฝ่ายเห็นตรงกันก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกล่าวภายหลังเห็นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบรายมาตราของพรรคพลังประชารัฐค่ะว่าก็ดูสวยดีเป็นประเด็นที่ได้พูดถึงกันมานานแล้วแต่ยังมีความเป็นห่วงเรื่องการแก้วิธีการเลือกตั้งหากเห็นชอบกันจริงก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะซึ่งการแก้วิธีการเลือกตั้งบัตรสองใบตนยังไม่ค่อยแน่ใจว่าหารือแล้วจะเห็นพ้องต้องกันจริงหรือไม่หากเห็นพ้องกันก็ไม่เป็นปัญหาส่วนอีกสี่ประเด็นเห็นว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรขณะที่การแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสี่จะทำให้การตรวจสอบงบประมาณน้อยลงหรือไม่นั้นนายวิษณุระบุว่ามาตราดังกล่าวไม่ได้มีการแก้ไขอะไรมากนักค่ะแต่ไปแก้ไขบทกำหนดโทษและต้องไปแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบห้าด้วยเพื่อให้สอดคล้องกันเท่านั้นส่วนเรื่องการปฏิรูปประเทศทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่มีการแก้ไขให้สภาผู้แทนราษฎรเข้ามารับผิดชอบด้วยและให้รายงานทุกหนึ่งปีส่วนเรื่องสิทธิเสรีภาพมองว่ามีการแก้ไขให้ดีขึ้นนายวิษณุย้ำว่าห่วงอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องวิธีการเลือกตั้งอย่างไรก็ตามจะทำให้พรรคเล็กที่เคยได้ประโยชน์จากการเลือกตั้งใบเดียวจะมีปัญหาหรือไม่นั้นนายวิษณุกล่าวว่าอาจจะเป็นเช่นนั้นค่ะเพราะว่ามีการไปแก้ว่าหากไม่ถึงหนึ่งร้อยเขตก็ไม่สามารถส่งปาร์ตี้ลิสต์ได้โดยนายวิษณุปฏิเสธตอบกรณีที่ฝ่ายค้านวิจารณ์ว่าร่างแก้ไขของพรรคพลังประชารัฐเป็นแค่การลดกระแสสังคมและสืบทอดอำนาจของรัฐบาลนายวิษณุกล่าวว่าก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะถึงเวลาโหวตก็จะนับคะแนนเสียงกันหากเกินกึ่งหนึ่งของสภาในวาระที่หนึ่งถึงสามและวุฒิสภาต้องให้ความเห็นชอบหนึ่งในสามก็ยังคงอยู่ยังไม่ถึงขนาดที่จะยืดอายุสภาหรือแม้กระทั่งการยุบสภาก็ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรค่ะและในความเป็นจริงก็ยุบไม่ได้เพราะแก้วิธีการเลือกตั้งก็จะต้องไปแก้กฎหมายเลือกตั้งดังนั้นเมื่อแก้รัฐธรรมนูญเสร็จก็ต้องไปแก้กฎหมายลูกก่อนพร้อมระบุนะคะว่ากระบวนการต่างๆน่าจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนและนำเข้าสู่ที่ประชุมร่วมเพราะเป็นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญซึ่งอยู่ที่ว่าจะเห็นพ้องต้องกันหรือไม่เมื่อยังไม่ไปสู่ประชามติในวาระที่ หนึ่งถึงสาม ก็สามารถถามได้โดยไม่มีกำหนดเวลาค่ะ ปิดท้ายที่ศาลให้ประกันโตโต้นะคะตีราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทมีเงื่อนไขห้ามพกอาวุธปืนไปชุมนุมทางการเมืองค่ะ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุมตัวนายปิยรัตน์จงเทพหรือโตโต้แกนนำกลุ่มวีโวผู้ต้องหาคดีอั้งยี่ซ่องโจรและคดีอื่นๆมายังศาลอาญานะคะถนนรัชดาภิเษกหลังศาลนัดฟังคำสั่งกรณีขอปล่อยตัวชั่วคราวโดยศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าขณะถูกจับกุมนายปิยรัตน์หรือโตโต้ไม่ได้ขัดขืนขณะที่พยาพยานฝั่งพนักงานสอบสวนมีเพียงพยานบุคคลเป็นเจ้าหน้าที่สี่ปากและพนักงานสอบสวนไม่ได้มีการคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวศาลเห็นว่าการกระทำของโตโต้กับพวกมีเพียงพฤติการของการชุมนุมมั่วสุมขัดต่อพรกฉุกเฉินซึ่งเป็นคดีที่มีอัตราโทษเบาจึงอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนายปิยรัตน์ตีราคาประกัน สี่หมื่นห้าพัน บาทพร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามไม่ให้พกพาอาวุธไปร่วมชุมนุมทางการเมืองและห้ามใช้กำลังทำร้ายเจ้าหน้าที่ ด้านนายนรเศรษฐ์ นาหนองตูมทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเปิดเผยว่ากรณีที่ตำรวจสภ.ยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์แจ้งข้อหาตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั้นทราบว่านายปิยรัตน์ได้รับทราบข้อกล่าวหาขณะอยู่ภายในเรือนจำและให้การในเบื้องต้นแล้วตามหลักของกฎหมายเชื่อว่าไม่น่าจะถูกอายัดตัวต่อหลังได้รับการปล่อยตัวในคดีนี้เนื่องจากการขออายัดตัวจะต้องมีหมายจับส่วนประเด็นเรื่องอาวุธที่ตรวจยึดนั้นในสำนวนคดีของโตโต้ไม่พบว่ามีอาวุธในบันทึกการจับกุมมีเพียงเสื้อลักษณะคล้ายเสื้อเกราะเท่านั้นอย่างไรก็ตามหลังศาลมีคำสั่งทนายความจึงติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อทำสัญญาประกันและคาดว่าโตโต้จะได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพภายในวันนี้เมื่อหมายปล่อยตัวไปถึงค่ะ จบการเสนอข่าว สิบหกนาฬิกาเจ็ดนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.